เลาะ ก็ยังหมดกัน เอาเรื่องกันนะวะ
มาปี้น้องมา กิ๋นข้าวต้มเร็ว วันนี้มาปะกับยายปุ่น เราจะแกงมะฟักใส่ไก่ แกงกะทิ จะได้กะเพราเขา ขยำเหมาะจะต้นๆ ห่อนเนี่ย แกงมะฟักใส่ไก่
มีอะไรบ้าง คุณป้า มีอะไรบ้างอะ
มันจะมีเกลือ พริก กะปิ หอม กระเทียม ข่า ผิวมะกรูด น้ำพริกแกงเผ็ดน่ะ ใส่ผิวมะกรูดก่อน พริกแกงเผ็ด ตำน้ำพริกกะแป๊ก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  ตำใส่กระติกไว้เลยบ่ดีจ๊ะ <laughs> บ่หอมเนาะละ เนี่ย
พริก
ใส่พริกลงไป นี่แหลกเร็วดิ
หอมแดง
ใส่หอมกระเทียมมันเปียะ มันแหลกเร็วดี นี่ ลุยทีเนี้ย
ใส่กะปิ ไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหมป้า
ใส่กะปิ กะปิแกงเหมือนกันเนาะ
มะฟัก
มะฟัก นี่ อย่างแข็งนะแม่ปี้น้อง
เอาละ เฮาต้มมันบ่แข็งแล้วป้า
ก็เปื่อยกะ มันจะแบบไปต้มไปเปื่อยมันจะหวาน
เลาะ ก็ยังหมดกะ เอาเรื่องกันนะวะ โอ้ ทำไมแข็งจังเลยป้า
มันมาหินเลย
มันจะกินได้ไหมเนี่ย โอ้
แขกบ่ได้รับเชิญนี่ก็จังเลย โอ้ย ชิ้นโอ่งล้วนคุยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำมันคั่วน้ำพริกหน่อยหนึ่ง ใส่สักหน่อยก่อน หอมทวดเลย
แล้วก็เดี๋ยวดีใส่ไงนะ ฟักอะป้า
ฟักใส่
มาฟักมันแข็งแสดงว่าเมินที่จะน่ะ
สักหน่อยอะ มันมาฟักแข็งนะ กว่ามันหวานดี เนี่ย
รอ
ต้องรอให้เดือดนะ
อุ้ย เดือดแล้ว อ่อนแล้วก้าเนี่ย อ่อนแล้วมั้ง ตัดน้ำตาลนิดหน่อย
ตัดน้ำตาลหน่อยหนึ่ง จะได้อร่อย
ว้าว
ใส่ลูกโดด แซ่บ
กะเพรา กะเพราบ้านเฮาก่อนนะ
เอาบ้านเฮาหน่อย มาพี่น้องมา กินข้าวต้มแล้ว เอาหัวกะทิราดลงไป
อุ้ย พร้อมเสิร์ฟ โอ้โห น่ากินมากเลย
จิ้มก่อนนะพี่น้อง
โอ้ย
ตัดน้ำตาลหน่อย มันใครจะเข้าท่าว่ะ
โอ้
ข้าวเหนียวจ้ำก็หมอ
เราจะบอกมาจ้ำข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวบ่ได้มา เออ นี่นะพี่น้อง
ฮ้อนก่อ ฮ้อนก่อ
ฮ้อนหน่อย นะ คลิปนี้ก็มีเต้าอี้แล้วเด้อ หน้าก็เจอกันใหม่ ลองไปแกงไปทำดูนะ แกงสูตรนี่ลำ บ่ต้องใส่ฮ้า ใส่แต่กะปิ เป็นจะไทยหน่อยหนึ่ง ขอฝากกดติดตามด้วยนะ เหมือนเดิมเด้อ อย่าลืมกดติดตามยายปุ่นเด้ ครัวนิกะก้องหั้น ขอฝากกดให้กำลังใจสักน้อย ปลูกจะไคร้สักกอนี่เนาะ เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ